รถเก๋ง ecocar เข้ามาใหม่คุณพี่สภาพสวยมากเลยปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Mazda 2 1.3 ตัว S Hatchback ค่ะคุณพี่ ตัวนี้ปี 2023.24 เลยนะ เลขไมล์เพียง 8,000 เท่านั้นเลยค่ะ สีเทาด้วยนะคะ รถใช้งานมือเดียวสภาพกริบๆเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในช่องรถเก๋ง ecocar ผ่อนถูกและสภาพสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณพี่นี่ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Mazda 2 นะ 1.3 ตัว S ตัวสปอร์ตค่ะ คุณพี่เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ คันนี้ปี 2023.24 ค่ะคุณพี่และเลขไมล์แค่ 8,000 เท่านั้น รถใช้งานมือเดียวสภาพนางฟ้ากิบๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลย ราคาคันนี้เราตั้งขายกันอยู่ที่ 479,000 ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,200 เองค่ะคุณพี่ สวยน่าใช้งานมากเลยนะ ตัวนี้โฉมปัจจุบันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ได้โทนสีเป็นสีเทาค่ะคุณพี่นี่แบบเหมือนคล้ายๆสีเทาแลมโบแต่ว่าเป็นโทนเทาสว่างนะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมรอบๆคันเลยนะ ว่าจะสวยกริบขนาดไหนไปดูกันเลยนะ นี่ค่ะด้านหน้า option ของเขาด้านหน้านะ ไฟน้องตาปือๆแบบนี้ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายกรุงเทพมาแล้ว ทะเบียน 8398 นะโอ้โห เลขหาเงินทั้งนั้นเลยนะ กระจังด้านหน้าเนี่ยค่ะ เป็นโฉมแบบปัจจุบันเลย รอยบุบลักกินไม่มีรอยถลอกไม่มีเลย คุณพี่เห็นไหมนี่รับประกันโครงสร้างด้านหน้านะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนค่ะคุณพี่นี่สภาพเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ยางนะเป็นยางของดันลอปค่ะคุณพี่ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางดันลอปค่ะคุณพี่นะ ปีใหม่แน่นอนค่ะนี่ค่ะ ปี 2023 นะคะ แม็กเดิมไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมานะ สภาพสวยกิฟเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะของเดิมค่ะ จุดแต้ม QC จากโรงงานนะคะ คันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอน ซุ้มล้อด้านในพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดนะ จะได้เห็นสภาพที่ใหม่กิฟเลย ตำแหน่งตัวน็อตนะอยู่ครบทุกตัวนะคะ คุณพี่กันชนด้านหน้านี่สม่ำเสมอเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มี blind spot monitor นะคะ คุณพี่เห็นไหมที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เวลารถคันด้านหลังมาเป็นจุดอับสายตาเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะคุณพี่ ตัวนี้มี smart keyless ตรงที่เปิดประตูด้วยนะคะเดี๋ยวกางเต็นท์พาดูโครงสร้างรอบๆเลยนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มเป็นฟิล์มของ 3M ด้วยค่ะคุณพี่ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะขันไขนะคะเนี่ย สวยเลย เห็นไหมคะ นี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่สภาพเดิมเลยนะคะนี่เหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งด้านนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะ คุณพี่เห็นไหมคะ สภาพสวยมากๆนี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ คุณพี่คะของเดิมแท้จากโรงงานนะซีลยางแบบแน่น ๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยเนี่ยหนูแทบจะไม่ต้องเปิดดูโครงสร้างเลย เพราะไม่มีรอยแกะเลยค่ะ คุณพี่คะสภาพใหม่เลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวกางเต็นท์พาดูฝั่งนี้นะคะ ปึ๊บ เหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้ก็คมกริบชัดเจนนะคุณพี่ไม่มีรอยแกะค่ะ คุณพี่ค่ะ mark QC ของเดิมเลยนะคะ คือสีสวยมากคุณพี่ดูสีแบบโทนแบบเทาแลมโบนพี่นี่ไฟด้านท้ายนะคะ เป็น LED ดีไซน์สวยเลยกรอบไฟแบบกริบมาก เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ พร้อมบอกโลโก้เครื่องยนต์ Skyactiv ตัว G นะ เสารับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin ด้วยนะคะ เปิดให้ดูด้านท้าย โครงสร้างทางด้านท้ายนะคะ ตัวโช้คนะคะ ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาค่ะ โลโก้มาด้ายังอยู่นะคะ ช่องรางน้ำฝนตรงนี้ก็ไม่มีรอยทำสีนะ สติกเกอร์ที่เขา mark ไว้ คันนี้ไม่มีการชนหนักด้านหลังมาแน่นอนคุณพี่ค่ะเนี่ยถ้าเกิดมีการชนมา เขาก็จะแบบพ่นสีทับตรงนี้เลยนะคะ เขาจะแปะไว้เป็น mark ของเขาไว้นะคะ คุณพี่กรอบไฟของเดิมแท้นะคะของมาด้านะคะ คุณพี่ยังอยู่เป็นไทโคยโตะนะ นี่โครงสร้างเดิมเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันกรอบไฟไม่มีการเปลี่ยนนะ โค้ดเดิมเลยค่ะ ช่องรางน้ำฝนตรงนี้ก็ไม่มีรอยทำสีนะคะ คุณพี่คะจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่โช้คทางฝั่งนี้ก็จะเป็นของมาด้าอยู่เหมือนเดิมนะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะ ตรงนี้คมกริบชัดเจนค่ะคุณพี่นี่ให้เห็นเลยนะ ตัวนี้เป็นที่ปิดบังสัมภาระท้ายนะ สามารถถอดออกได้ค่ะ เบาะด้านหลังแฮชแบ็กชอบก็คือ เขาสามารถปรับพับลงไปได้ 60-40 นะคุณพี่ถาดท้ายมาด้า2มีมาให้นะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวซ่อมยางนะคะ สมัยนี้เขาไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วค่ะคุณพี่นะ เพราะมีเราก็ไม่ได้เปลี่ยนเองอยู่แล้วเนาะ จะซ่อมยางแบบว่า ใช้แบบฉุกเฉินนะ ด้านหลังนะคะ ฝั่งประตูด้านนี้ ปึ๊บเปิดให้ดูนะคะ คุณพี่คะ นี่เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะขันไขนะ จุด mark ยังอยู่นะคุณพี่ภายในหนูชอบมากเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำตึงๆฟูๆเลยค่ะ คุณพี่ นี่สวยมากๆเห็นไหมคะ หลังคาใหม่นะคะคุณพี่เห็นไหม อ่ะมาฟังทางด้านคนขับกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเต้นขอเอากุญแจหน่อย กุญแจเนี่ยคล้ายๆของ Mazda 3 เลยกุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดมาดูแผงประตูด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบว่าบุ soft นุ่มนะคะ เป็นหนังสีดำนะ เปิดกระจกแบบออโต้ทางฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะคุณพี่ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะเหลี่ยมสันตัวน็อตฝั่งด้านนี้ทางคนขับนะคะ นี่ชัดเจนไม่มีรอยทำค่ะ แล้วแอร์ของเขาก็เป็นดีไซน์ของเขาเป็นรูปวงกลมโดนัทแบบนี้ ด้านในใหม่มากกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถ push start จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ หน้าปัดหน้าจอก็อย่างดีไซน์สปอร์ตเลยนะคุณพี่ นี่ให้ดูเลขไมล์ 8,735 กิโล คุณพี่ใหม่มากนะคะ พวงมาลัยไม่มีลอกล่อนเลยโค้ดสติกเกอร์เนี่ยจากป้ายแดงยังอยู่อยู่เลยค่ะคุณพี่นะรถสภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้มี cruise control ให้ด้วยนะคะ สั่งการด้วยเสียงควบคุมเครื่องเสียงได้ตรงนี้ เปลี่ยนโหมดอะไรก็เขาก็จะเป็นแบบเดิมนะ เหมือนจอยสติ๊กเหมือนการเล่นเกมนี่ค่ะ ปรับเลื่อนได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมี navigator ให้ด้วยนะคะ นี่ นะแต่จริงๆเราก็เหมือนจะเชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้นะคะ FM AM Bluetooth ได้ค่ะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะ คุณพี่เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนนะคะ ตัวนี้มี Wireless Charger ด้วยนะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องเสียบสาย โอ้โห อัพขึ้นมาปีใหม่ๆแบบดีมากนะคะคุณพี่ ตัวนี้มีตัวระบบ iStop นะ Start Stop ของเราเนี่ยมีมาให้นะคะ แล้วก็ป้องกันการลื่นไถลนะคะ ตัวนี้ Paddle Shift ที่พวงมาลัยก็มี โอ้โห จัดเต็มมากเลยนะคันนี้นะ เปิดไฟแบบออโต้ได้ ปัดน้ำฝนแบบออโต้ก็ได้ค่ะคุณพี่ ครบเลยนะคันนี้ นี่กระจกสองหน้ามีให้ทั้งสองบานเลย นี่ค่ะ แสงไฟก็จะเป็นแบบสี soft ๆหน่อยนะคะ คู่มือของตัวรถ นี่มีมาให้พร้อมเลย สวยมากๆเลยนะคะ เบาะด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะ bucket seat ตรงนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะคุณพี่ แล้วตรงกลางจะเป็นแบบหนัง สวยมากดีไซน์สปอร์ตมากเลยนะคะ ในส่วนกันตรงนี้นะเด็กกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ ว่าเครื่องยนต์จะใหม่เหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ตัวนี้เครื่อง Mazda 2 เครื่อง 1.3 นะคุณพี่เนี่ยเครื่องแน่นๆเต็มๆคุณพี่ค่ะสภาพเครื่องใหม่กริบเลยรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยค่ะคุณพี่โค้ดเลขเครื่องเนี่ยของตัวเครื่องเนี่ยยังอยู่เลยนะคะ คุณพี่เห็นไหมเนี่ย ตรงตามเล่มนะ เลขตัวเครื่องเนี่ยตรงตามเล่มนะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมานะคะ สภาพตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะขันไขนะคะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมเหลี่ยมสันตัวน็อตคงกิ๊กนะคะคุณพี่ตรงนี้จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานก็ยังอยู่เหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านซ้ายมือนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือขันไขเหมือนกันค่ะ สภาพใหม่กิ๊บเลยนะอุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมๆนะคะกรอบไฟค่ะคุณพี่ใช้งานได้ตามปกติรับประกันคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนค่ะคุณพี่มาดูได้เลยรถคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ไฟตรงนี้ก็ไม่มีรอยแตกค่ะคุณพี่อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ทางด้านนี้ค่ะคุณพี่ค่ะ ด้านขวามือนะไม่มีรอยแกะไขนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะกริบๆเลยค่ะคุณพี่ซีลยางนะคะ ใช้งานได้ตามปกติโลโก้โค้ดมาด้ายังอยู่เลยนะคะคุณพี่นี่ให้ดูแบบเต็มๆสวยมากๆนะ ฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ สภาพใหม่กริบเลยอันนี้ลูกค้าเข้ามาดูพอดีเลยนะพี่พี่ๆท่านไหนสนใจนะ รีบติดต่อมาหากางเต็นท์ได้เลยนะ ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mazda 2 1.3 ตัว S นะสปอร์ตนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กปี 2023.24 ค่ะคุณพี่ เลขไมล์แค่ 8,700 เท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อหากางเต็นท์ได้ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 นะคะ โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปหน้าหนูจะอัปเดตรถเข้าใหม่อะไรนะคะ รอชมได้เลย